สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็จะมาพากันมารีวิว
ไอ้พันข้าวปุ้น
พันข้าวปุ้น
พันเส้น น้ำจิ้มพันเส้นอืม
พันเส้น น้ำจิ้มพันเส้นเฮากินเส้นเฮากินพันเส้นเฮาสิบ่ได้เป็นเป็นพันเป็นล้านหรอบ่พันเส้น อันนี้ถั่วตัดนะคะ ตามถั่วตัดนะคะ
ไปเคี่ยวน้ำตาล
สับสับโขกโขกถั่วตัดฮะถั่วตัด
เคี่ยว
เอาไปเคี่ยวน้ำตาล
ตำพริก
ตำพริกใส่
เดี๋ยว
พริกแดงแดง
เอา
แดงแดง
อากาศ
นี่ก็ตำพริกอันนี้เพิ่นเอาน้ำมาให้พร้อมบ่
หืม
น้ำจิ้มให้พร้อมบ่
อืมแต่น้ำจิ้ม
แซ่บบ่
จะ
มันจะแซ่บจะบ่น้ำจิ้มเพิ่น
ใคร ใครมักแบบใดก็กิน
มักมักแบบใดแบบของไผของมัน
อืม
เฮาเอ็ดต่างหาก
อันนี้น้ำ
เพื่อมันจะอาแซ่บนะ
อันนี้น้ำพันเส้นเฮา
แต่ละรสอันนี้พันเส้นติ
อืม
กระเด็นกระจรกระจายโอ้กระเด็นกระจรกระจายเลยข้าวเหนียวแห้งเนาะกล้ามเนื้อใหญ่ <laughs> แรงมาแรงมา
อ้วนซื่อๆบ่ได้มีเหือมีแฮง
อ้วนซื่อบ่มีแห้ง <laughs> ไขมันเยอะ ต้องหาอันนี้มากินแก้ไขมันไม่ให้ไขมันเยอะ
ลืมซื้อหอมปอ
น้ำตาลลง น้ำตาลใส่อันน้ำน้ำมะขามเหรอน้ำมะขามใส่น้ำตาลเอาผักหิน
บ่บ่
ฮะ ผักหิน
ป้าเขาละแซ่บจ้ะ
ผักหินบ่ผักหยังซื้อมันเป็นได้ไดเป็นหยังแซ่บบ่
คือบ่หืนบ่หยังซะ
บ่ฮัน
อ่า อะไรผักหินติ
อันผักอันพี่แดงอามาว่าผักหืน
ผักหินบ่
กินแล้วขี้คือเหือดนี่เองนะ
ติอันนี้บ่ขิวบ่อันนี้
อืม อืมบ่เป็นหยังอันนี้ซื่อๆอยู่อันนี้
อืม บ่เป็นหยังติ
อืม
ใช้ได้
อืม กลับแนวใดแล้วเดี๋ยวนี้สลัดนี่
สิบบาทถูกอยู่นะหลาย
ปลูกบ่ขึ้นวะอยู่นาคือเป็นหยัง
อืมปลูกหยังก็บ่ขึ้นดินบ่งาม
มัน
อันนี้เข้ากลางมุ้งเฮ้ย
ดิน ดินล้าง
บ่เขาปลูกอันใต้น้ำมันนั่นน่ะเขาปลูกอันเอลออร์แกนิกนะ
อืม
รวยงามแหละเขาปลูก
อืม
ผักมือนี่ เขาบ่ปลูกใต้ดินเด้ ปลูกใต้ดินมันบ่
อืม
เขาใส่อัน
ค่อยขึ้น
อย่างหารต้องย่องขึ้นนะนะ
อันนั้นเปลงลอยฟ้า
เออ
ใต้น้ำ
ผักลอยฟ้า
อืม เปลงลอยฟ้า
เฮ็ดทางเฮ็ดอัน ปลูกใต้ดินบ่ได้กินดอก
เฮ็ดน้ำจิ้มกับ
มันสิเฮิมเด้
อืม
คันใส่ดินมันสิเฮิมเนาะ
เออ ไอดิน
เขาลงทุนเฮ็ดโรงเรือนอย่างดีนะครับ
สร้างอะไรกันน่ะเอ็ดเฮือนสองหลังบ่แล้วจักหลังสิหลังนั้นทั้งแล้วไม่เห็นหลังนี้
อืม
ล้าง อันนี้ผักสะระแหน่ ผักอีเสริม กินแล้วมีแห้งท้องยาวยิวอีเสริม ผักนี่ก็สิมีแห้งท้องยาวยิวกันผักอันนี้เนาะ
เจ้าบ่จักซื้อผัก
เจ้าผักหยังบ่จักชื่อ ผู้เพิ่นมักหาว่าแซ่บว่าซั่น
เกี่ยวเฮาเอาแต่น้อยบน
อ่ามาจ้ะ ใครจะมาชิมก่อนก็มานะคะ
มาละตาล่างมือ
มาแล้วค่ะจ๋า
บ่อยาก
อืม ใครชอบน้ำตัวใดก็เอาตัวนั้นดิชอบน้ำอันใดชอบผักอันใด จัดการเลย จัดการเลย มาได้ท่านผู้ชมเลย
อืมสิเฮ็ดให้เบิ่ง
เออ
เอาผักมาแล้วก็ กระปุ้นใส่ ปุ้นใส่เนื้อปลาใส่
มาได้ที่ท่านผู้ชมเลย มาได้ท่านผู้ชมเลยดิ
เอาเนื้อปลาใส่แล้วก็ผักหยังเฮามักกินเฮาก็เอาใส่
เอาหมักผักอย่างสิ
อืมสะระแหน่
แบบเพิ่นมักสะระแหน่กับผักอันนี้นะผักอันนี้นะให้เจ้าซิมนะ เพิ่นว่าแซ่บใช่เพิ่นว่าฮะผักอันนี้นะ ใบสวยๆนี่นะ
พออีไม้แล้วกินเป็นตาแซ่บตาแซ่บผัก
อ่า มากินให้ดิ
ผักอัน
เป็นตาแซ่บอย่างติ
ต้มใหญ่ๆ
ผักขึ้นทรายนะหั่นเทื่อละสองยอดแล้วกินกับก้อยกับลาบ
ผู้ชายฮะบ่
เออ ป้าแล้วกินข้าวหมกเข้าใจคือหยังนี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
คักเอามาเนี่ยใบอันนี้คักขนาดนะป้า
ไปยังซื้อมัน
มันหิน
อืม
มันมันมันเห็นเห็นมันเป็นเห็นเหินเป็นเห็นเหินเห็นเห็นนะ
กินกับลาบกับก้อยคักปะยัง โอกาสถ้าว่าแม่เห็นดูดขวดนมอย่างนี้นะ โดนตีแน่เลย
เขากินแส
จักตัวของตัว มันสีคือกันว่าอัน
อืม
สีคือมันนะ
นี้มันสีดำ
หานาทีผ่านไป เหลือแต่ถ้วย เหลือเหลือแต่ถ้วยหาที่ผ่านไป
กินสี่หาค่ำก็เอื้อมเลย บักตุกยังว่าให้แม่
ตัวจักบาทเนี่ยไป
ใช่